จ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันอังคารที่สิบหกมกราคมนะจ๊ะก็ใกล้มาถึงกับโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง วันพุธกับวันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะจ๊ะมื้อนี้ก็สิบหกวันอังคารเนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ๊ะ สำหรับชุดนี้นะจ๊ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางคนชอบคนชอบซื้อหวยเนาะจ๊ะต่อด้วยแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะซึ่งก็เป็นชุดพิเศษเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของอาจารย์เฮียพีย์ ตกท้ายด้วยแนวทางเลขศาลเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของคนชอบซื้อหวยกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสามสิบธันวาคมเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ แปดเก้าเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาให้เข้าตรงๆเลย แปดเก้าเนาะจ้ะบ่ต้องกลับเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางชุดสองตัวบนล่างเนาะจ้ะให้มาแล้วเนาะจ้ะตรงๆบ่ต้องกลับ ซึ่งก็ได้แก่ห้าเก้า สามเจ็ด ห้าเจ็ด สามเก้า สี่เก้าและสามหกเด้อพี่น้องเด้อห้าเก้าสามเจ็ด ห้าเจ็ด สามเก้า สี่เก้าและ สามหกจ้าแนวทางคนชอบซื้อหวยเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้ะงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาตรงๆแล้วจ้ะแปดเก้าก็ลองตามต่อกันเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่กันต่อนะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดพิเศษนะจ้ะ ชุดพิเศษรัฐบาลไทยสิบเจ็ดมกราคมนะจ้ะ ซึ่งก็เน้นมาให้แล้วพี่น้อง ชุดสองตัวที่เพิ่นให้มาก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าชุดสามตัวสามเจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดแล้วก็ห้าเจ็ดแปดจ้ะ ต่อด้วย สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองแล้วก็สามเก้านะจ๊ะวงไห้เน้นๆนะจ๊ะก็คือเจ็ดแปด สามตัววงไห้ สามเจ็ดแปดจ้ะแล้วก็ สามเก้าเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยชุดพิเศษของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะ แคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันอีกแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของอาจารย์เฮียพีย์คนเหนือ เลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นแนวทางชุดปลดหนี้เนาะจ้ะสามตัวเม็ดเดียวให้มาที่ สามห้าสี่จ้ะต่อด้วยสองตัวเม็ดเดียวห้าสี่ต่อด้วยตัวรองเนาะจ้ะห้าหก ห้าเก้า ห้าห้า สี่สาม ตัวรองชุดสามตัวหกห้าสี่และสองห้าสี่จ้ะ ฟันขาดไปที่ หาเด้อพี่น้องเด้อฟันขาดหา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 จ้าแนวทางของ อาจารย์เฮียพีย์เด้อพี่น้องเด้อฟันขาดหาจ้ะชุดปลดหนี้สามห้าสี่ห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าห้าห้าแล้วก็สี่สามหกห้าสี่และ สองห้าสี่จ้า แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะ ซึ่งก็เป็น แนวทางเลขฝันเนาะจ้ะแนวทางเลขฝันของอาจารย์เฮียพีย์เนาะจ้ะนั่นก็คือ หกสามเจ็ดเด้อจ้ะเลขฝันหกสามเจ็ดเน้นให้ไปที่สองสี่เด้อพี่น้องเด้อเน้นสองสี่เนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์เฮียพีย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้าค่ะแม่นมักก็ฝากไปหา จัด lottery ติดเอาไว้กันเด้อจ้ะกันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของเลขศาลเจ้าเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้มาสองโตเม็ดเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือหาหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขศาลเจ้าหาหนึ่งจ้าแค่ไปเบิ่งจนได้เบิ่งกันนะจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของคนชอบซื้อหวยเนาะจ้าแนวทางชุดพิเศษของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้าหรือว่าแนวทางของอาจารย์เฮียพีย์พี่น้องแค่ไปเบิ่งจนได้เบิ่งกันเด้อจ้าแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคและพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆรับทรัพย์เดือนมกราคมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนิก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า